สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่บ้านเจ๊หนึ่งนะเจ๊หนึ่งนะ
อยู่บ้านก็ได้ยอดนะ
ก่อนจะออกไปร้านเลยนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จก็ออกร้านเลย วันนี้เปิดบิลที่เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
6,000จ้า
โอ้โห เปิดบิล 6,000 เลยนะ
ยำยกร้านยำยกร้านจะพูดอย่างนั้นเดี๋ยวก็ดูแพง
ยกร้าน 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทก็เราแบ่งเป็น4ชุดนะเจ๊หนึ่งนะ
ชุดละ 1,500 ก็คือถาดละเขาสั่งทั้งหมด4ชุดละจ้า
นะครับ ก็รวมแล้ว 6,000 นั่นแหละ
ใช่ ยำยกร้าน ต้องบอกว่าขอบคุณ รสดีฟรีดาว
ใช่
ผู้อุปรักคุณอย่างสูงของเจ๊หนึ่งนะคะ
เป็นลูกค้าแบบ
VIP
ดึกดำบรรพ์เลยเจ๊หนึ่ง
ตั้งแต่ทุกอย่าง
ถ้าใครจะได้รถมือสองนะครับ รถดีฟรีดาวน์นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
รถมือสองคุณภาพดีนะครับ นี่ฝากขอบคุณด้วยนะครับ
นี่เลย เซตใหญ่ๆต้องไปให้ทันมื้อเที่ยง
คือเขาแบบเลี้ยงลูกน้องอ่ะ ใจปั้มมากเลยนะ
ใช่ สั่งยำเลย
โอ้โห อันนี้เราจะ คือเราทำเสร็จเราก็จะซีนไม่ให้นะเจ๊หนึ่งนะแยกน้ำไปให้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราแยกน้ำไปให้พอไปถึงเขาก็จะเททาน
ไข่แดง เจอยำยกร้านเรา4ชุดนี่ก็คือพนักงานคือแบบ ได้กินหลายท่านนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ต้องนับก่อนอย่าให้ไม่ครบ
เดี๋ยวให้ไม่ครบ
ทาน30คนนะคะ4ชุดเนี่ย
คือต้องบอกว่า 6,000 บาทนี่
30 คน
30 คนนะ ยำยกร้าน 6,000 นะทาน 30 คนนะครับ บางท่านคิดว่าอุ้ย 6,000 บาทแบบเยอะนะครับ แต่ก็ 30 คนเลยเฉลี่ยแล้วก็ไม่เท่าไหร่นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ตกแล้วเฉลี่ยเท่าไหร่ถ้า 30 คน 6,000 บาท
โอ้ต้องมานั่งหารคูณอีก
<laughs> เอาฝากช่วยหารกันหน่อยนะครับ ว่าเท่าไหร่นะ30 คนตกแล้วเท่าไหร่นะครับ 6,000 บาทนะ
เนื้อเน้นๆ
ของสดนะครับ เราจะแยกไปกับน้ำยำนะครับ เราจะไม่ใส่ไปให้นะ ของสดเช่นอะไรกุ้งสดเนาะ
ใช่กุ้งอ๋อเราเน้นเป็นสุกหมดเลย
ปูม้า อ๋อ
อันนี้เป็นสุกค่ะเป็นรวมสุกยกเว้นแซลมอนอย่างเดียวที่ว่าสดไป
เหรอ โอเค
เพราะบางท่านเขาไม่กินสดเราก็ทำเป็นสุกรวมไปหมดเลย
น่าจะยอดทะลุนะ
ปอกเกินป่ะพอดีเว้ย ป้าคิดว่าเกิน
อันนี้เราทำในประจวบนะไม่ได้ส่งไปไหนนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวบางท่านจะสั่งแบบ เจ๊หนึ่งแบบ มีจัดส่งนะแต่ว่าเป็นรอบนะเจ๊หนึ่งนะ
อ๋อ ใช่ค่ะ อันนี้ต้องสั่งเป็นเคสพิเศษนะเราต้องเตรียมตัว
ไม่ใช่ว่าใครมาแล้วจะสั่งก็ได้ไม่ใช่นะครับบางทีของเราไม่มีนะครับอันนี้เราทำของไว้แล้วเตรียมขายนะ
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ คือถ้ามันเสร็จทันนะคะบางทีเราก็ทำให้ได้แต่อันนี้เขาสั่งมาล่วงหน้าเราก็สามารถเตรียมของได้ไม่ใช่มาสั่งปุ๊บเช้าเอาเที่ยงเนี่ยค่ะไม่ทันหรอกเพราะว่าบางทีของเราก็เสร็จไม่เหมือนกัน
เพราะของเราบอกว่าเราทำต่อวันต่อวันนะเราไม่มีของสแปร์นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ขออนุญาตล้างมือ มีไข่ปลานะคะ
มีตัวโตกันเลยนะเจ๊หนึ่ง
ให้ครบทุกอย่าง
ต่อด้วย
ไข่แมงดา
เราใช้ไข่แมงดาจานนะครับคุณลูกค้า
วันนี้สีทองอร่ามเลยนะคะไข่แมงดาแก่จัด บางท่านบอกว่าไข่ปลาไข่แมงดาทำไมเป็นไตๆนะคะลูกค้าออนไลน์เจ๊หนึ่งจะบอกว่าไข่ปลาสุกไข่แมงดาสุกเขาจะเป็นแบบนี้แหละค่ะมันจะแข็งมันๆเป็นไตๆแต่ถ้านิ่งๆคือไข่แมงดายังไม่สุกนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็ไม่เคยทานเหมือนกัน
FC ท่านใดที่ยังไม่เคยทานไข่ก็คือมันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะอาจจะชอบไม่ชอบแล้วแต่รอบต่อไปก็สั่งที่เราชอบเนาะอยากทานอะไรเราก็ทานพอได้ลองสั่งแล้วอาจจะไม่ถูกปาก
ต่อด้วยไข่ป
ไข่ปู
ู ถาดแรกกันเลย
นี่
ถาดที่สองนะครับ นี่ถาดที่สาม แล้วก็มาถาดที่สี่นะครับ นี่
ตบท้ายด้วยแซลมอน มาปิดท้ายนะคะคือแซลมอนเราเลย โปะไว้ด้านบน นี่
บูม
เรียบร้อย ไปให้อันนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าไปราดเดี๋ยวเราซีนเอา มีล้ากับไม่ล้าอันนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะมีน้ำยำล้ากับไม่ล้าไปให้นะคะ
อันนี้คือ ล้า
ล้าอันนี้ไม่ล้าจ้ะ
อ๋อไม่ล้านี่
เดี๋ยวเราก็จะซีนไป
โอเค โคตรยำยกร้าน 6,000 บาทนะครับแบ่งเป็น4ชุดนะครับได้4ชุดนะครับ 6,000 บาทนะ
ก็คือสั่ง4เซตนั่นแหละเนาะ
ครับ
นี่ ฉ่ำๆไปเลย
เราก็ทำเหมือนแบบจะส่งเลยนะเจ๊หนึ่งนะก็แยกน้ำยำไปให้นะ
ใช่ใช่แต่นี้พร้อมทานตอนเที่ยงนะคะ อาหารว่างอาหารพร้อมเสิร์ฟ
ผมเสิร์ฟ
อาหารพร้อมว่าง อาหารพร้อมว่างว่ะอาหารว่าง
<laughs>
อันนี้ซุปของบอสใหญ่นะคะ แกบอกว่าขอทานแค่นี้
กับซอฟนะ
<laughs> แกอยากทานกั้งชอบทานกั้ง ต้องบอกขอบคุณรสดีฟรีดาวมากเลยนะคะสำหรับ ยอดปัง
เปิดบินให้เราแหมปังๆนะ
ยอดปังๆอันนี้จะเป็นกั้งสุกไข่แดงจ้ะ
แยกน้ำยำไปให้แล้วใช่ไหม
ราคาออนไลน์หรือว่าจะราคาหน้าร้านนะคะเจ๊หนึ่งขายราคาเดียวกันนะคะแต่ราคาออนไลน์เราจะมีค่าจัดส่งระหว่างต่างจังหวัดกับกรุงเทพนะคะ
ครับไม่ได้ชาร์จนะ
บางท่านไม่เข้าใจอย่างอยู่ประจวบเนี่ยค่ะอยู่หัวหินปราณบุรีคิดว่าส่งวันเดียวถึงไม่ถึงนะคะของมันต้องตีที่ไปศูนย์ใหญ่ก่อนแล้วถึงจะ วนกลับมา
เดี๋ยวเรามาซีนกันเลยนะ
ได้ค่ะ
นี่ซีนเรียบร้อยแล้วเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะเรียบร้อยแล้วน่าจะ
พร้อมเสิร์ฟแล้วนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะไปถึงกระราดน้ำยำพร้อมทานได้เลยนะคะ เราเอาให้ยืมนะแต่ถ้าไม่คืนคิดตังค์นะคะ ใบละ 1,000 บาท
<laughs> เป็นคนบาท
<laughs> จ้ะ
ยกหน่อยยกหน่อย
นี่เรียบร้อยค่ะนี่ หน้าตาจะประมาณนี้
ครับเดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะ
โอเคครับเรียบร้อยจ้า
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราเปิดกันด้วยเมนูนี้เลยนะครับ
ไข่กุ้งสุกไอ้กุ้งสดจ้ะ ไข่แน่นมาก ไข่จุกๆกุ้งก็ตัวโตๆเลย ขออนุญาตตัดหน่อยนะ ตัดไม่กุ้งหรือไม่ต้อง เป็นตัวเลยเอาหรือจะตัดครึ่ง
ตัวมันใหญ่
ตัดครึ่งตัวมันใหญ่ บางคนชอบแบบจกเป็นตัวๆไง
ทานง่ายๆ
นี้เราตัดครึ่งได้ทานง่าย ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวใส่ได้หมดไหมคะ
ผักรวมใช่ไหมจ๊ะเนี่ย
ผักรวม จะมาทำกันเลยนะคะนี่ หมึกไข่กุ้งสุกค่ะกุ้งสดหมึกไข่กุ้งสด ฉ่ำเลยเรียบร้อยค่ะ
จ้า
เมนูต่อไปจ้ะ
เจ๊หนึ่ง
กับเมนูกั้งนะคะ บวกหมึก2ตัวนะคะแต่ไม่ต้องตัดกั้งไม่ต้องตัดแล้วก็บวกแซลมอน2ชิ้นนะคะ
ก็คือมีกั้งด้วยแล้วก็มีแซลมอน2ชิ้นแล้วก็มีหมึกไข่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หมึกไข่ไม่ต้องตัด โคตรม่วงไหลบัวจ้า
มะม่วงข้าวโพดไหลบัวนะครับ ก็คือถ้าใครจะสั่งผักรวมนะครับก็มีมะม่วงข้าวโพดไหลบัวนะครับ ก็เลือกใส่ได้ตามใจชอบกันเลยนะครับ แต่ว่าลูกค้าเขาบอกว่าหมึกไข่ไม่ต้องตัดใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ได้ครับ
นี่หมึกไข่ไม่ต้องตัดนะครับ
ยังไม่ต้องตัด
แล้วก็ราดกั้งไปเลย นี่
จัดให้สวยก่อน
ครับ ไซส์หมึกนะครับเริ่มต้นที่200 บาทนะครับ
พิเศษจ้าพิเศษแซลมอนนะ
ครับ อันนี้ก็มีหมึกไข่มีกั้งสุกเลยนะครับกั้งจะแกะเนื้อให้แล้วนะไอ้แกะเรียกแกะอะไรให้นะเจ๊หนึ่ง
เลาะเลาะ เลาะ
เราเปลือกมานะ
ใช่เลาะเปลือก
นี่นะครับ ถ้าใครจะสั่งแบบนี้ก็สั่งได้นะบอกว่าหมึกไม่ต้องหั่นใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่จ้ะ หมึกไม่ต้องตัด
หนึ่งไม่ต้องตัดนะครับครับ
ให้เป็นตัวไปเลย
ครับนี่ โอ้โห
เรียบร้อยจ้า
นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้เราได้ดูยำยกร้านกี่ชุดนะเจ๊หนึ่ง
4 ชุดใหญ่ๆจ้า
4 ชุดไปแล้วนะครับเพราะวันนี้ต้องบอกว่าคนถ่ายคลิปมีธุระนะครับเดี๋ยววันหลังเรามาถ่ายคลิปเต็มๆให้ดูนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับนี่กับเมนูยั่วๆกันเลยนะนี่ เจ๊หนึ่งหมุนอีกรอบนึง โอเคครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า